แข็งไม่เต็มที่บางทีครับ แต่ไม่ได้บอกอายุมานะคะ บางทีค่ะ แข็งไม่เต็มที่จะแนะนำยังไงดีคะ
แต่ถ้าช่วงอายุน้อยกว่า35พี่ว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะยกเว้นว่ามัน
อืม
มีสมมติมีครั้งแรกแล้วก็น้ำสองน้ำสามอย่างเงี้ยหลังๆอะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่เต็มที่เพราะว่ามันผ่านการใช้งานไปแล้วอะค่ะระบบประสาทมันยังไม่ตื่นตัวเต็มที่อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้แต่ว่า
อืม อืม
ถ้าสมมตินานๆมีทีหรือว่าวันละหนแล้วมันมีปัญหา
อืม
ไม่ปกตินะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าฮอร์โมนปกติหลอดเลือดไม่มีปัญหา
อืม
มันควรจะแข็งตัวเต็มที่เป็นปกติในทุกๆวัน โดยเฉพาะการที่มันมีการmorning
ค่ะ
erection หรือว่าการแข็งตัวตอนเช้าๆหลังตื่นนอนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเพราะมันเป็นสัญญาณการบอกว่า
เออ
สุขภาพของหลอดเลือดมันยังปกติอยู่ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้แล้วก็อายุยังน้อยอยู่ด้วยคือน้อยกว่า35พี่ว่าไปตรวจร่างกายดีกว่า
อืมอืม
ไปตรวจร่างกายดูหน่อยว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ หรือบางที
ค่ะ
ถ้าคอมมอนเลยสมมติไปตรวจแล้วไม่มีอะไรเลยนะก็เป็นจากความเครียดหรือว่านอนไม่พอก็มีผลได้ค่ะ
เออ
รักคืออะไร